Yo, cracked an enemy shield. Reloading. Another squad is attacking us. Yo, cracked an enemy shield.
Cracked an enemy shield. Reloading.
I'm down. I'm hit. Yo, cracked an enemy shield. Reloading.
On the right. Spotted.
I'm down. I'm down.
มีลงมาตก ตาย
หลังเข้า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 
แกขึ้นมากลับมากูกลับมากูกลับมากู
กลับไม่ได้เพื่อนมันเข้าแล้ว
เอาไปบุ๊กูโดนข้างหลังกูโดนข้างหลัง
น้องหนึ่ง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 
กูต้องกลับแบบมึงกูต้องกลับแบบมึงกูโดนข้างหลัง
ระวังนะขวานี่มีนะ ขวากับข้างบนมีเนี่ยขวานี่
ลงไหนอะ
ไม่รู้เขาพยายามเข้าวงก่อนพยายามเข้าวงก่อน
ข้างบนหนึ่ง
กล่องนี้ไปเล่นได้ป่ะกล่องฟ้า
เอาบุ๊กไปทางนั้นเหรอ
เอาไปไหนกันอ่ะเพื่อน
มากูมาดูทางนี้ก่อนเฉยๆถ้ามึงได้วงก็ขนาดนั้น
ข้างบนมีข้างบนมี
โหวง
แต่เมื่อกี้มุมทางที่บุ๊กไปก็ได้อยู่นะ
เราเหี้ยวอ่ะเพื่อน กลับไหมล่ะมีบินอีกปะล่ะ
ไม่ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปได้อยู่ไปได้อยู่
อ๋อไม่มีละ มันสี่ตี้อ่ะ
แต่มุมแย่มากเลย
ขนาดตีหนึ่งข้างหน้าเราอะ
ใช่ข้างบนไม่เป็นไรข้างบนกดเรายากข้างบนกดเรายากถ้ามันไม่มีระเบิดอ่ะ
แต่ด้านข้างเรามีอะ
ข้างบนกอแดง
เล่นยากจัด ไปไหมไอ้เหี้ยไปไม่ได้วะ
กูทำมาเด็กกูทำมาเด็ก โซนนั้นได้โซนนี้ได้โซนนี้ได้อยู่
เออมึงเอาติบล็อกดิ
เจนใช่กูเอาติดบล็อกทางนี้ละ สีทองบุ๊ม
อะไรอะอ๋อ
อะไรไหมสีทอง กูมีชุบทองนะพยายามล็อกใกล้ๆ
ต้องเอาตีบนอะให้ตีบนโดนกดอะ
ไม่ใจเย็นเราได้วงเราได้วงเราได้วง ยังไงตีบนต้องดันเราเว้ยคุมตรงนี้ให้พอให้ได้ก็พอระวังตีข้างๆข้างๆอยู่ข้างบนตรงเนี้ย ข้างบนนี้เห็นปะนั่นน่ะสามตัวเลย
โหเล่นยากเนี่ย ยากวะ
ต้นไม้เล่นไม่ได้
บนก็โดน
ตรงนี้ เราต้องไปเล่นตอนวงบีบเราต้องไปเล่นโซนเนี้ยยึดไอโซนที่ขาบอะ
ขวาไอ้ซ้ายมาแล้วนะซ้ายวิ่งมาแล้ว
โอเควิ่งไปทางไหนอ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้ระเบิดมันมาจากไหนอะ กูยิงตีข้างบนอยู่อะ
ยิงไปยิงเตี้ยเข้ามาไปยิงเตี้ยเข้ามาไป สามตี้ไอ้นั่นตี้หนึ่งข้างบนตี้หนึ่งตรงเราตี้หนึ่ง มาถึงตรงเราคือตี้เดียวกันอะ
โอ
ตอนเนี้ย
้
เฮ้ยมันขยับมันขยับมาแล้วนะมันขยับมันขยับมันขยับ
กูว่า
มันจะเอาเราเหรอ
ตีที่นี้จะเอาเราตีเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้ตีนั้นมันจะเอาเรา
ยิงอยู่
ตีข้างตีข้างยิงเราตีข้างยิงเรา
โอ้ ระเบิดระเบิดระเบิดไอ้โดนระวังโดนระวัง
รู้กูต้องขึ้นทางเนี้ย ข้างกูข้างกูข้างกู
ไอ้โดนมึงเข้าใกล้เกินถอยกลับมาได้ปะ
มาแล้วเนี่ย
กูก็อยากจะช่วยนะ
ก็แตก ก็แตกหนึ่ง ไอโรวิ่งมาได้เนี่ย
ได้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 วิ่ง
เอามึงแล้วอ่ะ โดนโดนโดน
ช่วยหน่อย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 กูไม่ทันเนี่ย
ไอ้โดนไอ้บุ๊กไปช่วยโดนไปช่วยโดน ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย ไอ้บุ๊กพากูบินมาดีแล้ว
แตก
เอ้าคุณตี้เหรอ
เอาเลยเอาเลย ขอก่อนหน่อย ไอ้บุ๊ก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 มันมามันมามันมา
น็อกสองน็อกสอง
ไอ้บุ๊กช่วยกูดิ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไปไปไปปั๊ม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  ก็แตกตรงกู เฮ้ยไอ้บุ๊กกูสองตัวว่ะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เราไปหากูเราไปหากูเราไปหากูเราไปหา
ข้างหน้ากู
ขอสามวิขอสามวิขอสามวิ
น้องแล้วจะน้องไม่ทันแล้วไอ้เนี่ยมันดีก่อนแล้วมันดีก่อนแล้วรีเวนแนน กูเกลียดคิวติมันเลยเมื่อไหร่มันจะไปสักทีวะ
บุกรอบบ้านถ้าบุกไม่ได้กูจะรอชุบ
เอาได้ปะ ได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
กำลังไปกำลังไป
มันกอดแดงหมดแล้ว
ฮะเกาะแดงเหรอ
สวยไม่หมายถึง
คอนดูอิตแก๊สแล้วก็ไอแอช บุมบุมเก็บระเบิดเก็บระเบิดเก็บระเบิดเอาไปใช้ท้าย
ก็แตกก็แตกแล้วก็แตกแล้วสวย
น็อกน็อกน็อก ให้คิวให้คิว ทำไม่ตายทำไม่ตายทำไม่ตายลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง
จะน็อกจะน็อก
มาตัวแล้ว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 
สวย
ทางกู
กูกันให้กูกันให้คิวคิวก่อนได้คิวก่อนได้มันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนฮิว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 ลงมาลงมา
เดี๋ยวเปิดโลกเดี๋ยวเปิดโลกดิ ทำ
ขอคนยังคิวขอคนยังคิวก่อน
บุ๊ก
โอ้ยเอาไอ้บูมมึงน็อกแล้ว
โอ้
NT
เหรอ
ใช่ใช่บูมมันน็อกแล้ว
น็อกแล้วน็อกแล้วแม่งลงมายิงกูกำลังจะปั๊มเลย